มาทาให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้เราลงเบอร์2ค่ะ นี่ถือว่าลงเยอะเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆไม่ต้องลงเยอะแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่าขาไม่ได้เป็นรอยมาก แต่ว่าเราลงให้ดูเยอะ เพราะว่าให้ดูว่าต่อให้เยอะแค่ไหน นาโนซึมทันทีค่ะ แค่ใช้เวลาในการเกลี่ยให้ทั่วแค่นั้นเอง เห็นไหมคะว่าเนียนมาก ดูกระจ่างมาก เพราะมันสามารถที่จะปิดรูขุมขนได้ค่ะ นี่นางแบบคนนี้นะคะ โชคดีที่ขาเขาไม่ได้เป็นรอย ถ้าเกิดว่าเป็นรอยก็จะชัด แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันจะดูเนียนกว่าปกติ เพราะว่าเหมือนคุณไม่มีรูขุมขนเลย ทีนี้มาดูค่ะ สีเข้มมากดีกว่า เพราะว่าแหมเรามีตั้ง5เฉดสีตอบโจทย์เลยค่ะ คนไทยมีสีผิวแตกต่างกันมากมายเลย บางวันฉันก็อยากจะผิวสีแทนเห็นไหมคะ ตอนนี้อินเทรนด์สวยมากๆเลย ผิวสีแทนเนียนขึ้นมาทันที นี่เห็นไหมคะ รูขุมขนหายไปไหนเหมือนใส่ถุงน่องนะคะ อันนี้มาดูที่แขนกันบ้าง อันนี้ลงนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าอยากให้แค่กระจ่างเฉยๆ เราเลือกได้เลยค่ะ ระดับการปกปิดระดับสีมากน้อยแค่ไหน เพราะบางคนผิวสีเข้มก็สวยอยู่แล้ว เห็นไหมคะ นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะเหนอะนี่ถูให้ดูเลยนะคะ เพราะบางคนบอกว่าแหมอุ้ยมันทาแบบนี้มันจะเหนอะมันจะชื้นหรือเปล่า ฉันไม่ชอบความชื้นนะ นาโนซึมทันทีค่ะ ความชื้นไม่มีแต่ผิวมันจะเบามากขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายมาจับไม่ต้องกลัวเป็นคราบนะคะ เพราะว่าพอแห้งแบบนี้เห็นไหมคะว่าสวยไม่ว่าจะสีผิวอะไรสวยทั้งนั้น เอาถุงน่องมาใส่แขนหรือเปล่าเนี่ย รูขุมขนหายไปเลย นาโนข้อดีของมันคือบำรุงด้วยนะคะเดี๋ยวมาคุยเรื่องบำรุงกันต่อทีนี้มาดูเรื่องของการทากันบ้างค่ะ บางคนบอกว่าชอบใช้ครีมบำรุงทาเลยค่ะ อันนี้คือครีมบำรุงทั่วไป บางคนติดครีมบำรุงไงรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งกว่าปกติ ทาครีมปุ๊บไม่ต้องรอนะคะ ทานาโนต่อได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แค่นี้แปะๆแล้วก็ลูบเลยค่ะ มันจะเกลี่ยง่ายมากนะคะ เพราะว่านาโนไม่ได้กลายสภาพ ปกตินาโนเกลี่ยง่ายอยู่แล้ว ใช้เวลาอาจจะมากขึ้นนิดนึง เพราะว่ามันมีครีมอยู่ แต่ก็เสร็จแล้วเห็นไหมว่ามันเร็วมาก อันนี้สำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแห้งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนผิวปกติไม่ได้แห้งแต่อย่างใด ลงนาโนเลยค่ะ แค่ขั้นตอนเดียวไม่มีปัญหา แล้วก็เกลี่ยลูบแค่นี้ แห้งเลยนี่คอนเซ็ปต์ชัดนะคะว่ามันแห้งแล้วแค่เกลี่ยให้ทั่ว เราเลือกสีที่ขาวกว่าผิวจริงเพราะว่าจะได้เห็นชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะว่าขาวกระจ่างใสสวยมากๆ ทีนี้บางคนบอกตอนนี้ก็โอเคอยู่แต่พอผ่านไปสักพักรู้สึกผิวแห้งจังเลย อยากทาครีมบำรุงทับได้เลยนะคะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใช้ได้หมดนะคะ จะเป็นวิ้งไม่วิ้งทาทับได้หมด เพราะว่าไม่มีผลต่อเนื้อนาโน นาโนเซ็ตตัวตั้งแต่ลูบแล้ว เห็นไหมคะว่า ยังคงกระจ่างใสเหมือนเดิมทาทับกี่รอบก็ได้ค่ะ ข้อดีคือการบำรุง เพราะว่าเรามีวิตามินหลากหลายชนิดนะคะ สามารถใช้ทุกวันขาวขึ้นทุกวัน แต่ไม่ได้ขาวทันทีนะต้องบอกก่อนอันนี้มาต่อที่ BB ทั่วไปที่มีขายในท้องตลาด ท้องตลาดก็จะเป็นสีขาวสีเดียวถูกไหมคะบางทีก็บอกว่ามันไม่วอกมันจะแบบกระจ่างใสสวยมากใช้ได้ทุกสีผิวแต่แล้วเป็นไงคะนี่คือความจริงที่เกิดขึ้นค่ะไม่ได้มีการตัดแต่งภาพแต่อย่างใดนะเห็นไหมว่าขนเยอะเหนอะมากแล้ววอกเทาทางที่ดีคนไทยเนี่ยนะคะผิวออกเหลืองโทนเหลืองเราก็ต้องเลือกที่มันออกโทนเหลืองๆค่ะแล้วก็แค่ลูบให้แห้งและเกลี่ยให้ทั่วแค่นี้เองเห็นไหม มาซูมดูขนค่ะเท่าที่ดูนี่แห้งมากนะซูมดูใกล้ๆแห้งสนิทแล้วไม่วอกเลยเหมาะกับผิวคนไทย เอามาดูอีกนิดนึง BB ทั่วไปต่อเลยค่ะบางทีบอกเป็นเนื้อครีมน้ำแตกใช่ไหมคะหรืออะไรก็แล้วแต่ทาไป เห็นไหมว่ามันก็วอกอะแล้วมันเหมือนทาแล้วมันก็ไม่ค่อยกลืนลงไปซึมลงไปที่ผิว ทาแล้วทาอีกมันก็ดูแห้งๆนะคะส่วนขนล่ะสังเกตดูที่รูขุมขนซูมเห็นไหมที่รูยังเป็นแบบเป็นรอยครีมจุกอยู่เลยนะคะทีนี้มาดูโทนสีเหลืองของเราต่อ เห็นไหมคะว่าพอเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยไปแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะแห้งแล้ว เห็นไหมนี่ แห้งแล้วแค่เกลี่ยให้ทั่ว ดูเหมือนขนน้อยลงแต่จริงๆแล้วขนเท่ากันค่ะ ผิวออกเหลืองมันเลยดูธรรมชาติซูมเข้าไปขนเป็นยังไงบ้าง ขนเป็นยังไงบ้าง แห้งเลยค่ะตัวจริงก็จะสวยนะคะไม่ได้ว่าผ่านจอเฉยๆเพราะเราไม่ต้องการให้สวยผ่านจอนะคะอันนี้เป็น BB ทั่วไปค่ะจะให้ดูความแตกต่างอันนี้ไม่มีขนแล้วนะคะขนไม่ติดแต่ว่าเราก็จะลงเยอะให้ดูว่าระดับการปกปิดแค่ไหนและการทาเป็นอย่างไรอันนี้เท่าที่ดูคือทาทั่วแล้วแต่ปัญหาคือมันยังไม่แห้งก็เลยต้องทาซ้ำจุดๆเดิมเพราะถ้าเกิดว่าเราปล่อยเลยไม่ปล่อยให้มันคือปล่อยให้มันแห้งเองปัญหาคือมันจะด่างค่ะเราไม่รู้ว่ามันจะไปแบบจบยังไงเนอะปะคะพอมันแห้งเองมันจะด่างก็ต้องทำแบบนี้ทั้งถูทั้งลูบทั้งอะไรไปก็ได้ออกกำลังกายแขนไป นี่นะคะเห็นไหมว่ามันขาวปิ๊งสวยเลยนะคะ BB ทั่วไปในท้องตลาดผิวกระจ่างใสอันนี้ชัดเจนมากนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูซิว่าถ้าเกิดว่าเป็นนาโนของเราใช้เยอะเหมือนกันนะคะจริงๆไม่ต้องใช้เยอะแบบนี้ก็ได้ถ้าต้องการแค่ความกระจ่างใสแต่นี้เราอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าใช้เยอะเหมือนกันเป็นยังไงบ้าง ลูบเกลี่ย แห้งแล้วแค่เกลี่ยให้ทั่วเท่านั้นค่ะ สังเกตเห็นไหมคะใช้จำนวนเท่ากันแต่ ความขาวหนึ่งคือขาวกว่าค่ะสองคือสังเกตการปกปิดนะคะดูสิคะว่ามันเนียนมากถ้าขาเป็นรอยหรืออะไรมันจะสามารถปกปิดได้ดีค่ะ เห็นไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากปกปิดน้อยคุณใช้น้อยอันนี้สามารถเลือกระดับได้เลยนะคะ
มีเวลาบางอย่าง
ทีนี้มาดูกันเลยค่ะการกันน้ำ เราได้ยินกันบ่อยๆเนาะนาโนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีกันน้ำ 100% แต่บางทีก็ยังไม่เคยลองทีนี้เราจะมาลองให้ดูเลยนะคะทากันสดๆแบบนี้เห็นไหมคะสีผิวต่างกันนะคะทากับไม่ทา เปิดน้ำใส่ค่ะ ดูซิย้อยไหมไหลไหม มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนเดิมนะเท่าที่ดูตอนนี้คือยังไม่มีปฏิกิริยาอะไรนะคะมีแต่น้ำเหมือนจะวิ่งออก ลองดูใหม่ ถูมันเลยดีกว่า เอาให้ชัดเจน น้ำผ่านอย่างเดียวมันไม่ใช่อ่ะ ลองดูซิว่า ถ้าเกิดว่าถูแรงนะคะเนี่ย <laughs> พิสูจน์กันอย่างจริงจังมาก ลองดูซิ เห็นไหมคะว่าตามข้อแดงนะคะ เพราะว่ามันถูแรงแต่ สีผิวเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิม Amazing มาก ไม่เปลี่ยนเลยค่ะ